การใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่บังคับใช้กดขี่ข่มเหงกดหัวประชาชนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไม่สมควรที่จะเอามาใช้พร่ำเพรื่อได้แล้วนะคะสิ่งที่ประชาชนและหน่วยพยาบาลอาสาเราถูกกระทำมาตลอดระยะเวลา สิบ ปีเราไม่เคยได้รับความเป็นธรรมแม้วันนี้เอกสารชิ้นนี้ที่ทำเป็นดีเทลมาไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่การถูกจับกุมจนถึงศาลยกฟ้องคำพิพากษาของศาลวันนี้จะนำส่งขึ้นที่สถานทูต อี ยู เพื่อให้ชาวต่างประเทศเนี่ยได้รับรู้ด้วยว่าการใช้กฎหมาย หนึ่งหนึ่งสอง นี้ประชาชนคนไทยได้รับผลกระทบเช่นไรบ้างอย่างตัวแหวนเองแหวนถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำถึง สาม ปี หก เดือนด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพียงเพราะสงสัยเพียงแค่ใช้กระดาษหนึ่งแผ่นเท่านั้นในการจับกุมซึ่งการพิสูจน์ออกมาจากชั้นตำรวจและชั้นศาลแล้วไม่มีเอกสารชิ้นนี้ปรากฏอยู่ในโทรศัพท์มือถือของแหวนอยู่จริงซึ่งในการจับกุมการสร้างหลักฐานเท็จของทหารนั้นเป็นการยึดโทรศัพท์มือถือในขณะที่เราถูกจับกุมในวันที่ สิบเอ็ด มีนา ห้าแปด การถูกจับกุม มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมีการล่วงละเมิดการกระทำอนาจารตัวดิฉันเองถูกกระทำอนาจารตั้งแต่ถูกจับกุมขึ้นรถไปการกระทำเช่นนี้ไม่สมควรที่จะกระทำกับประชาชนทหารควรจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้มันมากกว่านี้การใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพียงเพื่อจะหวังปิดปากบุคคลและประชาชนทุกคนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิ์นั้นไม่สมควรมีอยู่จริงไม่สมควรใช้กับประชาชนทุกชนชั้นหากมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นคือกฎหมายหมิ่นประชาชนถูกหมิ่นก็ควรจะถูกแจ้งกลับคืนได้ด้วยเช่นกันขอบคุณมากค่ะ
พี่ๆเพื่อนๆที่โดนหนึ่งหนึ่งสองนะคะท่านทุกท่านเนี่ยก็คือเราได้รวบรวมเอกสารเพิ่มเติมไปแล้วถามว่าเราคาดหวังอะไรเพิ่มเติมไหมจริงๆแล้วผู้ที่มีกระทำก่อนหน้านี้คือพี่เอกชัยได้ยื่นเรื่องได้มีการตอกเสาเข็มไปก่อนหน้านี้แล้วคราวนี้ป๊อกกี้ก็แค่เพิ่มผนังปูนบ้านหลังนี้บ้านที่เรียกปก การปกป้องทางด้านสิทธิมนุษยชน และอาจจะมีผู้ที่มาทำหลังคาติดโคมไฟ ติดรั้วรอบบ้านเพิ่มอีกทีหนึ่ง เราจะมีการตามเรื่องตามข้อมูลและประสานงานซึ่งจริงๆแล้ว กฎหมายแมกนิสกี้ไม่ได้มีแค่สหภาพ อี ยู อย่างเดียว ยู เอส เอ ก็มีแคนาดาก็มีเอเชียมีประเทศที่รองรับแน่ๆอยู่แล้วคือญี่ปุ่น ท่านใดอยากจะทำการใช้กฎหมายนี้ในการแจ้งเพิ่มเติมก็เป็นสิทธิ์ของท่านในการติดต่อขอใช้ขอติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่และเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันไว้แน่นอนอยู่แล้วเขารับรู้เบื้องต้นอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ที่จะเอาไปส่งเรื่องต่อ เพียงแต่จะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็คือว่า เขาจะทำให้ความชอบธรรมความเป็นมนุษย์ของเราเกิดขึ้นได้หรือไม่ เราก็มาตาม follow กันต่อ